ครับก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับ Baby Bath เตียงอาบน้ำเด็กนะครับ ใช้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ สิบสอง เดือนนะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งขวบนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้อไหนดีนะครับ หรือจะซื้อเป็นกระบะ หรือจะซื้อเป็นเตียงตะข่ายนะครับ ลองดูยี่ห้อนี้ได้นะครับ แล้วก็ยี่ห้อเนี้ยเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อแบรนด์ว่า Richell นะครับ ราคาตัวเนี้ยอยู่ประมาณ สามพัน เยนหรือ สี่พัน เยนนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ถือว่า ไม่แพงนะครับ แล้วก็ ตัววัสดุเนี่ยทำมาจากตัวยางนะครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะ พับเก็บไปเที่ยวได้พกพาได้นะครับ เวลาประกอบเสร็จนะครับ จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่น้ำกันดู โอเคนะครับก็ นะครับ เวลาใส่น้ำลงไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวนะครับ stable ระดับหนึ่งนะครับ น้องๆเนี่ยเวลาขยับเขยื้อนเนี่ยแต่จริงๆเด็กเด็กทารกเนี่ยจะขยับไม่ได้มากนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง stable เลยนะครับ พิงได้นะครับ ก็ไม่ร่วง อันนี้ผมวางบนโต๊ะด้วย แล้วก็วัสดุเนี่ยจริงๆเป็นวัสดุที่ปลอดภัยสำหรับเด็กมากๆนะครับ อันนี้เขาเขียนไว้หลังกล่องเลยว่าถ้าเด็กกินเนี่ยก็ไม่อันตราย นะครับ โอเค ถือว่า ถือว่าดูดีระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองแกะกันดู โอเค อันนี้ก็จะมี คู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ให้ก็จะมีทั้งหมดสองชิ้นนะครับ เป็นเตียงใหญ่อันนึง แล้วก็อันนี้ เป็นที่รองนะครับผมอีกอันหนึ่ง นะครับ เป็นรูปหมีน่ารักนะครับ สีชมพูอ่อนๆ เตียงเนี่ยก็จะมีสองสี อยู่บน ชิ้นนี้นะครับ สีเทาแล้วก็เป็นข้างในสีชมพูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม สมมุติว่าถ้าเราไปเที่ยวเนี่ย ผมว่ามันก็ เอาไปได้ไม่ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็สามารถพับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็แล้วก็ไปได้เลยนะครับ สมมติถ้าเราไปเที่ยว เดี๋ยวผมจะลองมาเป่าให้ดูว่า เวลาลมมันเข้าไปแล้วมันจะ มีรูปร่างแบบไหนนะครับ มารอชมสักครู่นะครับ ส่วนวิธีการเอาลมเข้าไปนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันจะต้องเป่านะครับ ซึ่งจริงๆจะเป่าก็ได้ แต่ว่าเป่าไปเยอะๆมันก็อาจจะเจ็บปาก นะครับ อันเนี้ยเขาคิดมาแล้วนะครับว่าให้เราเปิดออกนะครับ แล้วก็ แล้วก็กดมันลงไปอย่างนี้ กดมันลงไปอย่างนี้ แล้วก็พอเวลามันดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ลมมันก็จะ ดูดเข้าไปอยู่ข้างในนี้ เสร็จปุ๊บเราก็กดลงไปอีก กดลงไป มันเหมือนเรากำลังใช้ที่ปั๊มอยู่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อากาศมันก็ค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับ คือวิธีเนี้ยมันก็จะช่วย ให้เราเติมลมได้โดยที่เราไม่ต้องเป่านะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากๆ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ย เหมือนกับคนที่เขาคิดมาเนี่ยเขาก็ เขาก็ค่อนข้างที่จะฉลาดพอสมควรเนาะ โอเค โอเค มันเริ่มมาแล้วครับ เริ่มเป็นเตียงแล้วตอนเนี้ย ครับว่ามันกำลังเริ่มจะเป็นเตียง นะครับ ซึ่งไอตัวปั๊มตัวเนี้ยดีมากเลยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเอาตัวพลาสติกมาต่อ หรือว่าเอาปั๊มที่แบบเป็น ชิ้นใหญ่ๆเข้ามาต่อเนี่ยมันก็สามารถที่จะปั๊มเข้าไปได้เลย นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ ชิ้นเนี้ย นะครับ แล้วมีลมอยู่ข้างในแล้วนะครับ ชิ้นเนี้ยมันจะแยกกัน แต่ว่าทางเข้าของลมมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันก็ จะเป็นอุปกรณ์เหมือนคล้ายๆปั๊มเลยนะครับ เราก็แค่เอามือของเราเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บสูบลม แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็สูบลมเข้าไปใหม่นะครับ อย่างเงี้ย เรื่อยๆนะครับ ลมมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน นะครับ โอเค หรือเพื่อนๆหลายคนถามว่าใช้ปากเป่าเลยได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ เออ ปากเป่าก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็ แล้วนะครับ โอเค ผมว่าชิ้นเนี้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่งได้แล้วแหละ ไม่ต้อง แบบว่าตึงอะไรมากมายนะครับ แค่นี้มันก็สามารถที่จะใส่น้ำ ได้แล้ว มาถึง ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นนี้ชิ้นรองมันก็จะเอาไว้รองนั่งอย่างนี้ นะครับ ส่วน เอ่อนั่งแล้วไหลไหมนะครับ ไม่ไหลนะครับ แน่นอนเพราะว่าเขามีตัวล็อกตรงนี้มาให้ทั้งสองด้าน เราก็ทำหน้าที่เอา ตัว ที่ล็อกตรงนี้มาประกอบกับจุดข้างหลังนะครับ มันก็จะล็อกได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ลองดึงดูปุ๊บนะ นะครับ มามาแล้วนะครับที่รอง แต่ที่รองเนี้ยมันมันยังต้องเป่านะครับ ก็เดี๋ยวลองเป่ากันเลยนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาก่อนดีกว่า โอเค ตอนถอดก็ไม่ยาก นะครับ เดี๋ยวเรามาลองถอดกันเลยดีกว่า เวลาเป่าเนี่ยให้ให้บีบมันนิดนึงนะครับ ให้ปากข้างในเนี่ยเปิดให้ลมเข้าไปนะครับ คือถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วเป่าเนี่ยเป่ามันจะไม่เข้านะครับ โอเค ลองดู น่าจะประมาณนี้แหละฮะ น่าจะประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เอามาล็อกข้างหลัง นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ตึงละนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ เสิร์ชได้เลยใน ในออนไลน์ หรือว่าถ้าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็ ไปตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์เด็กนะครับ บอกเขาว่าอยากซื้อ Baby Bath Richell นะครับ โอเค เราก็จะได้เตียงที่เหมือนกับรูปนี้เลยนะครับสำหรับคำแนะนำการใช้งาน นะครับ step หนึ่ง สอง สามเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเด็กเนี่ยเขายังเขายังตัวเล็กมากๆอยู่ก็คือเพิ่งเพิ่งจะหนึ่งเดือนนะครับ ออกมาเนี่ยเราก็จะต้องประคองเขาตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าสองเดือนเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะเริ่ม ที่จะเอนพิงหลังได้แล้ว แต่ว่าผู้ปกครองก็ยังจะต้องดูอยู่ นะครับ step ที่สามเนี่ยเจ็ดเดือนเป็นต้นไป นะครับ step เนี้ยเนี่ยน้องๆเนี่ยสามารถที่จะนั่งเองได้เลยนะครับ ก็คำแนะนำนะครับจากกล่องนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่สนใจแบรนด์นี้ทักเข้ามาถามได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ยังไม่ได้ขาย แต่ว่า ถ้าสนใจหลายท่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมช่วยดูให้ได้นะครับ อาจจะคอมเมนต์หรือทักเข้ามานะครับ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ